Then we be the same. You see you for what you really are. Baby girl, you are a star, and I can't help but wait. Oh, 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 can't help but wait. No, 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 no. I can't help but wait. Ooh, yeah. Can't help but wait. Oh, oh, oh.
เดี๋ยว
I think I think I think
เออ
อ่ะตั้งวง
เอาเพลงของใครต่ององอตัวไหน
จริงวะเนี่ยพี่ จริงวะเนี่ยโอ้ยโทษโทษ
นี่ไม่ได้ซ้อมเลยนะ
บอกบอกบอกไว้อย่าทำอย่าทำ
เออท่าเดียว
มันจะเหลือประมาณชั่วโมงนึงแล้วเราจะกินข้าวกัน แป๊บเดียวแป๊บเดียว
บางที
เฮ้ยทำไมปากบวมอ่ะ เมื่อกี้
ไม่ได้ต่อย
อย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยเขาเขาใจผิดหมดแล้ว พี่กิมบอกว่าต่อยให้หมดเลย
เข้าใจผิดทำไม คือนางเว้ยเราฉันยืนอยู่แล้วนางมาเกาะอยู่แล้วนางก็นางกำลังกระแทกปากเลยว่าเขาแบบเรียกแล้วเรียกแล้ว
หนูพูดอะไรอ่ะ
อะไรของ
ปากเป็นไรปากเป็นไร
ใครไป เดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไรวะ
โอ้ยนี่ แตกเลยเหรอ ไปไปอยู่กับพี่ถังเบียร์ไหมนี่
ไปแล้วแปลว่าอะไรวะนี่ก็ต้อง
ถ้าเป็นถ้าเป็นลูกกูนี่กูจะตีให้ตาย
กูโจ้ ของฉันของฉันรุ่นรุ่นพี่เติร์ก รุ่น
หืม ว่าไง
สองพันสิบสอง
นี่
สองพันสิบสามอ่ะ
ของโจ้สองพันอะไร สองพันเก้าสองพันสิบสองพันสิบสอง
ที่ใส่แว่นหน้าเหมือนโดเรมอนอ่ะ มามาเลยมาเลยมาโลดมาโลด ไม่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 โทษพี่นะเป็นอุบัติเหตุจริงๆพี่ตองต่อย
ตอนทำอะไร นี่คือช้อนส้อมเราหรือช้อนส้อมเขาเนี่ยงง
ไม่ใช่พี่ตองเข้ามาทำอย่างนี้อ่ะแล้วไมค์ก็โดนปาก
ของเขาเหรอ เป็นบัตรแน่
อืม ไมค์กระแทกปาก ก็หนูไม่ได้อะไรไงหนูไม่ได้บอกเลยนะว่าพี่ผิดอ่ะ
คือไม่หิวก็
หนูก็ไม่หิวจริงๆหนูไม่หิวหนูไม่หิว
คือไม่หิว ไม่หิว
บายพี่ตองบาย
บายพี่ตอง
พี่ตองบายเลยชอบกินแบบเข้มข้นอ่ะ
เป็นยังวะ แบบไหนนี่แบบไหน
โอ้ ยพี่ตอง
ทำไมอ่ะ
เกิดกิมมิค เลิกเลยค่ะ
อะไรนี่
ต้องจัดค่ะ ที่นอนมาปุ๊บก็จุด
หนูก็หนูไม่หิวไง
แก้วอร่อยปะ
เอาใหม่ก็ได้
ถ้าตอนเกิดเรา รู้ป่ะปะ
เฮ้ยมาไม่ทัน
ฮะ
ชิมแล้วอร่อยปะ
บ่อยนี่เขาก็เลยกินไม่อิ่ม
กินเนี่ย
อร่อย
ก็ลองกินดูสิ
เหรอ
เขาแค่กิน
กดดันนะ
บอกไปแล้วบอกไม่ได้
คำเดียวได้ปะ ได้
กินอยู่อ่ะ
ไม่ต้องถึงกับต้องไปตักอันใหม่หรอก ครั้งเดียวฉันก็กินสองถ้วย
ไม่ยังหนักแกเพราะอะไรปะ
แน่
เวลาฉันเทซอสเค็มมาอะมันล้นไง
แล้วเหยียบเท้าไม่เลย
เต้าหู้อร่อยเต้าหู้อร่อย แก
อร่อยมากเลยอ่ะ
พี่วินไหน
อร่อย
อร่อยอร่อยรู้จัก แล้วก็รู้จักเลรู้จักวงนั้นแหละทั้งวง
พี่
แล้วก็
แบบเขารู้สึกผิดหนูก็บอกว่าเฮ้ยหนูไม่ได้โทษพี่มันเป็นอุบัติเหตุหนูก็โอเคแต่หนูก็ไม่ได้อะไรกับเขาเขา
ห้ามตุ๊กตา
เสียใจเปล่า เสียใจทำไม
ข้าวโพด
คอยบอกแล้วคอยไม่ได้เป็นหนังอ่ะ
ไม่น่ารักอ่ะ ว้าเดี๋ยวก็ดีอ้าปากกาหาย
อะไรนะฉันทำอะไรผิดเหรอ
แต่เขาเขาก็โอเค โอเครู้สึกผิดแหละ
เขารู้สึกผิดเฉย
ก็บอกไม่ได้เป็นอะไร
เขารู้สึกผิดเฉย
อืม
ก็เลยงงว่าเป็นอะไร เนี่ยกินซุปเลยครับ
อืมไม่เอากลัวแสบ
ตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่
มันบวม
มันเป็นแผลข้างในปะ
เออ
อ๋อ
มันเขารู้สึกผิดแล้วเขาก็มาบอกหนูว่าเขารู้เขาก็ลุกไปเลยอ่ะ
เรื่องของมัน
อะไรหนูผิด
เรื่องของมัน
พี่นันเพื่อพี่นันไม่ไหวแล้ว
เจ็บปากมันทำให้แกเจ็บปาก
เขาไม่มันเป็นอุบัติเหตุ
มันทำอะไร
ไม่กระแทกปาก
อยู่แล้วพี่ตองเขามา
ไม่ใช่พี่ตองถือมาอยู่ช่วยพี่ตองเรามาอย่างนี้คนแบบ
อุ้ยไร้สาระ
อยากกอดกันไง
อืม
แล้วทำไมไม่กินข้าวล่ะ
ก็คนเจ็บปาก
เจ็บแค่ตรงนี้เอง
มันจะเจ็บนี้พอมันยิ้มไม่ได้เลย
ก็อ้าปากเอาเข้าไปข้างใน
มันมันเจ็บอ่ะ
เดี๋ยวพี่ป้อนไหม
มันบ้าไปเดี๋ยวมันก็พอไม่มีคนง้อเดี๋ยวมันก็มาเอง
เออ
รู้สึกผิดอ่ะ
ตอนมันไม่โกรธหรอกมันก็งอนเป็นงั้นแหละ
ท่านไม่กินเหรอ
งอนเหมือนยังกับเป็นผู้หญิง
ยังไม่หิวเลย
ฉันไม่เคยงอน
อึดอัด
ไม่คุยด้วย
เออเก็บไว้ได้ป่ะ
ได้แต่ต้องกินวันเนี้ยไม่หาย
เป็นแกแกจะดีไหมงอขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยมีเส้นๆด้วย ไม่เคยกินเลย
ไม่เคยง้อใครด้วย
ฉันอยาก add ชีสเพิ่มน่ารักมากวันนั้นอ่ะ add ชีสใช่ไหม
จริง
น่ารักมากเพิ่มชีสเพิ่มข้าวโพด
น่ะแล้วจะให้ทำไม
โคตรอร่อย
และน้อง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 สาวน้องสาว
ฉันคิดไปเอง
อะไรวะ
พูดเดชอุดม
อ๋อ
เฮ้ยเป็นไรวะยังไงวะพี่ฟุกนี่เซียนยูทูบ
เออวันวัน
ดูทุกอย่างอ่ะ นั่งดูแต่มาดาม
มาดามมด
แล้วก็แล้วก็พูดเหมือน เด็กอีก
อีก
เด็กอีก เด็กอีก